Reaction Trailer แค่เพื่อนครับเพื่อนที่หนึ่ง take หนึ่งมาแล้วจ้า เธอตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ซีรีส์ใหม่ของปีนี้ทุกคนหลังจากที่ rerun กันไม่หยุดเลยประเทศไทยอะไรใด
จริง
ๆ แต่ก็คือเรารู้สึกว่ามาไวมากนะ แค่เพื่อนครับเพื่อน
เราเออเรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะเพิ่งทำ
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดแล้ว
เพิ่ง เปิดกล้องอะไรไปปะ
ถ่ายใช่ ไม่รู้ว่าถ่ายไว้ก่อนบ้างไหมแต่คือ
อ๋อ แล้วอันนี้มาแบบมาต่อแล้วก็
ใช่ ใช่
พร้อมที่จะ
on เลย
on แล้วใช่ไหม
เออเออเพราะว่าพอเหมือนพอเหมือนมาตรการเขาให้ออกไปถ่ายได้อะก็คือเห็นพี่ออฟแล้วก็ณนนท์โอมออกไปถ่ายแบบ
อืม ก็ต้องออกทุกวันนั่นแหละเออ
จริงแล้วคือแบบ
อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วง
จริงแต่ไวมากอะถือว่าไวมาก
จริง จริงจริง
ดีใจอะ
มันมีกี่ตอนเหรอทำไม
ไม่รู้
นไว
ไม่รู้ไม่รู้กันแต่ดีใจมากที่จะมีซีรีส์ใหม่ให้ดูแล้ว
จริง
เออแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเคยทำตอน จี เอ็ม เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่งจำได้ไหม
ใช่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 
รวมซีรีส์ใดๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราแบบเอ๊ะ
หมายปอง
เออหมายปองว่ายังไงนะ
อยากดูอะไรอย่างเงี้ย
สองคนนี้จะยังไงนะเคมีอ่ะไปดู
เออ จริง
trailer กันจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนึ่งกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้า
ลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
เนี่ย คือตำนานความรักบนความขัดแย้งของทั้งสองครอบครัวเว้ย
ก็ดูยังไงมันก็ไม่ล้ำล้ำขึ้นมาครึ่งแล้ว ขีดเส้นไปเลยไหมถ้าเกิดปัญหามันเยอะนักอะ
ถ้าพวกเราเจ็บมันต้องเจ็บ นักเลงทั้งพ่อทั้งลูกสันดานเดียวกันทั้งบ้าน
เรื่องราวของหนุ่มสองคนที่เกิดมาในบ้านใกล้เรือนเคียง แต่ไม่ถูกกัน
เฮ้ย เกินเส้นอ่ะมึงตั้งใจใช่ป่ะ
เออโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอทะเลาะกัน
ช่วยหลีกไว้ได้ไหม
ยังไงกูก็ถอยให้มึงไม่ได้ว่ะ
เขาทั้งคู่ต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักอีกฝ่าย แต่โชคชะตาก็มักพัดพามาให้ทั้งคู่วนเวียนมาเจอกัน
โอ้ยกูว่าเราต้องเคลียร์กันหน่อยละกูก็ว่างั้นแหละ
จากกันมาตั้งสามปี
love เหรอ
กลับมาเจอกันอีกเนื้อคู่ชัดๆเลย
เดี๋ยว
เรียกเจ้ากรรมนายเวรเถอะ
อยู่ใกล้มึงทีไรแม่งไม่เคยจบสวยเลยสัตว์
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ไหว เลยทำได้แค่ปิดบังความสัมพันธ์เอาไว้ไม่ให้คนอื่นรู้
ที่กูมาเนี่ย เพราะกูไม่อยากชนกับมึงเว้ย ไม่เข้าใจเลยเหรอ
จากคนที่ไม่ควรเป็นเพื่อนกัน สู่คนที่รู้สึกกัน เกินกว่าคำว่าเพื่อน
เชดขวัญเรียมวายเวอร์ชั่น กูว่า
ขวัญเรียมวายเวอร์
แฟนมีต่อได้เลยนะเว้ย
ตบมือดิเฮ้ย
พวกแม่งเริ่มก่อน พวกกูก็เลยแบบกระชับความสัมพันธ์มันนิดๆหน่อยๆอะมึง ก็แค่นั้นเอง
โอ้โหตายแล้ว
ถ้าพวกเพื่อนแม่งรู้เรื่องเนี้ย มันจะยอมเลิกปะวะ
คือออกกลัวเพื่อนมาต่อยปะ
ล้างมือเองเลย
ต่อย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 พุ่ง
ดูมึงมีความสุขเนาะเวลาได้แข่งอะไรกับกูเนี่ย มึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ
รักบี้เหรอ
เออ เออ
กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ
โอ้ย
คนอย่างมึงอะนะ จีบง่ายจะตาย
อย่าดีแต่ปากทำจริงให้ได้ก่อนค่อยมาพูด
งั้นมาแข่งกัน
ใครรู้สึกก่อนแพ้ ดิว
เลยเหรอแบบนี้เลยเหรอ
เอาจริงกูว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้บ้านเราสองบ้านดีกันเลยก็ได้นะเว้ย
คุยกับใครอะ
ครับ
ทำไมต้องยิ้มด้วย
เพื่อนนะแม่
อันแน่
ใช่ไหมจ๊ะ
บ้าเหรอ
วันหนึ่งแม่งต้องโป๊ขึ้นมาแน่
ไหนบอกว่าต้องแกล้งถ้าเป็นไม่รู้จักกันไง ยังไงยังไง
นี่มึงกำลังเล่นเกมอะไรกับกูอยู่อะกูอัดเป็นนะเว้ย
มึงจะหลบซ่อนๆเพื่อ มาหายปานใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพอเฮ้ย
แล้วที่บ้านเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องมารยาทเลยไง
พูดจาเขาดีๆหน่อย
และสอนด้วยไหมว่าถ้าเกิดบ้านไหนเขาไม่ต้อนรับเนี่ยอย่ามาวุ่นวาย
ยังไงสุดท้ายแล้วอะเราสองคนมันก็ต้องมีคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะ มึงก็รู้
ถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อะจะคบกันต่อไปยังไงวะ
มึงอยากเป็นเพื่อนกูอยู่ปะแล้วมึงอะ
เฮ้ยนั่นตัวเล็กอะ
จริง วี ที วี เหรอ
ฉายทั้ง จี เอ็ม เอ็ม และ วี ที วี แก มันมีความแบบความขัดแย้งอะ
แต่จริงเราว่า trailer รอบแรกดูดูรู้เรื่องอะ
เออ
อันนี้ดู
รอบนี้ดูงงๆหน่อย
ใช่ใช่ไหมเป็นเป็นเหมือนกันใช่ไหม
เป็นเป็นรอบแรกอะพอเข้าใจ
เข้าใจเลย
เออรอบแรกเข้าใจแต่อันนี้เอ้ยผลเขาเปลี่ยนตัวพ่อด้วยดิป่ะ
ใช่เปลี่ยน
เออโอเค แต่ว่าเหมือนเหมือนเห็นเรื่องราวมากขึ้นอันเนี้ยคืออันแรกอะจะเข้าใจว่าโอเคสองบ้านตีกัน
อ่าใช่
พ่อเออพ่อก็คือไม่ถูกกัน
เออตั้งแต่รุ่นพ่อ
ใช่แต่สองคนนี้จะมารักกันใดๆเออแต่พอเป็น trailer ตัวจริงอ่ะ
เออ
ก็จะมีความว่าสองคนนี้คือยังไงนะมันมันมีความแบบคือคืออันแรกอ่ะมันดูออกว่ามันรักกัน
เออ
ใช่แต่อันเนี้ยมันมีความว่าเหมือนเล่นแง่กันอยู่อ่ะ
ใช่
พอด้วยความ
จะจบยังไงวะ
ใช่พอด้วยความที่เขาแบบเขาดิวกันอะว่าใครรู้สึกก่อนแพ้อะ
ใช่
เออมันก็เลยแบบอาจจะอยากมีความอยากชนะเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่าแบบนอกเหนือไปเรื่องของความรู้สึกอะเออว่าเราจะแบบไปรักเขาแต่เฮ้ยกูต้องชนะว่ะเพราะว่าเขาแข่งกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อ
ใช่
เออเขาก็จะแบบ
เออเพราะว่าครั้งที่แล้วมันไม่ได้มีประเด็นไม่มี
ไม่มีเรื่องนี้เออ
เออเราก็เลยแบบว่าเออ นั่น
เออรอบที่แล้วคือมันแค่แบบว่าแอบพ่อมาคบกัน
เออแอบพ่อมาคบกันเออใช่
แต่อันเนี้ยคือแบบเริ่มเริ่มยากละเพราะว่าอย่าง
มีเรื่องดิว
ใช่อย่างอย่างตัวโอมเองอ่ะก็ที่พอแบบไปเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบมีความขัดแย้งแม่ก็เข้ามาเกี่ยวด้วย
เออ
เออแล้วก็มีประโยคหนึ่งที่พูดกับณนนท์ว่าเล่นอะไรเล่นเกมอะไรกับกูอยู่กูก็อึดอัดเป็นนะเออก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ย
ก็เป็นคนดิวกันเอง
เออความรู้สึกที่ให้ไปมันคือเกมหรือมันคือความรู้สึกจริงๆ
เอาแล้ว
เอาแล้วไงว่าซ่าน
ว่าซ่าน
ว่าซ่านแค่เพื่อนกับเพื่อนแกแต่คือสองคนเนี้ยมันเป็นเพื่อนกันจริงๆ
ใช่ไง
เข้าใจป่ะแล้วเราก็แบบคือเราอ่ะมีความลุ้นในเรื่องของเคมีเว้ยว่ามันจะแบบเล่นแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่เอออันนี้น่าลุ้นมากเพราะว่าเรารู้กันอยู่ว่าใน จี เอ็ม เอ็ม คือเขาก็เป็นเพื่อนกันสนิทกัน
สนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ยยังไงซี
ก็ต้องรอดู
แต่ก็มีความณนนท์เขาก็ตัวเล็กอยู่นะเออนั่นเขาก็ตัวน่ารักอยู่นะเอออะไรอย่างงี้แต่รอรอดูรอชมอยากเห็นการแสดงของณนนท์กับโอมแต่ว่าแล้วก็มีรุ่นใหญ่ๆด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ความความพ่อความใดๆความครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันมีใครอยากดู react ใหม่ก็พิมพ์บอกกันได้นะจ๊ะ
พิมพ์คอมเมนต์
เออเขาจะ on air แล้วปลายเดือนนี้
ใช่ยี่สิบเก้าตุลานี้
วายไวมาก
เร็วนะเราถึงตกใจไง
ไวมาก
ว่าแบบเหมือนเพิ่งเห็นว่าแบบ
เพิ่งออกไปถ่าย
ออกไปถ่าย
อุ้ยแสดงว่าทำงานกันหนักมากนะเบื้องหลัง
จริงทุกวัน
ตัดกันแบบว่าสุดปังมากอะ
จริง
โอเคถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกริ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่นะจ๊ะ
อย่าลืมมาติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย